เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปที่แถบ Workspace นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ rain cloud ออกมาค่ะ ที่เราเลือกเป็นแบบโหลดออกมาในลักษณะนี้ค่ะ มีถนน เป็นต้นไม้นะคะ อาคาร แล้วก็มีพื้นที่ราบเหมือนกันค่ะ เราสามารถแยกประเภท rain cloud ได้ค่ะ ไปที่เครื่องมือ Tool ค่ะ แล้วก็เลือก Rain Cloud นะคะ แล้วก็เป็น Classify Ground Point ค่ะ แล้วก็ โอเคเลยค่ะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ บริเวณที่เป็นสีน้ำตาลจะเป็นพื้นดินนะคะ ส่วนสีขาวๆ ขาวๆเทาๆนี้คือเป็นพุ่มๆ ก็คือต้นไม้นะคะ กระบวนการต่อไปนะคะ จะเป็นการ Build Mask ค่ะ เพื่อเป็นการคำนวณพื้นที่ผิวค่ะ ไปที่แบบ Workflow ค่ะ Build Mask ค่ะ ให้เราเลือกตรงนี้เป็นแบบ Row นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ เราลอง แบบนี้นะคะ เมื่อเราลองซูมดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมต่อๆกันนะคะ กระบวนการต่อไปนะคะ จะเป็นการสร้างเนื้อภาพค่ะ Workflow เราไปที่แถบ Workflow นะคะ แล้วก็ไปกดที่ Build Texture นะคะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ เราก็ได้ทำประกาศ หรือว่าการสร้างเนื้อภาพนะคะ คือการนำพื้นสีของภาพมาใส่ในโมเดลค่ะ ทำให้ภาพมีสีสันที่สวยงามมากขึ้นค่ะ ทำให้เรามองสีชัดขึ้น เราลองซูมดูก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ สร้าง Build Type Model ค่ะ เราไปที่ Workflow ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Build Type Model ค่ะ เราเลือกเป็นแบบ Row นะคะ แล้วเราก็กดโอเคค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ภาพแบบนี้มาค่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน ไปดูเป็น texture ดูแบบนี้นะคะ อ๋อหายไปไหน อันนี้ก็จะเป็น ภาพแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูเป็นแบบ นี้ค่ะ เป็นภาพโครงสร้างสามเหลี่ยมค่ะ ที่มาต่อกันนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้าง DEM นะคะ เราจะไปคลิกที่ Workflow นะคะ แล้วก็กดที่ Build DEM ค่ะ ให้เรากำหนดค่าพิกัดเป็น WGS 84 UTM Zone 47 นะคะ จากนั้นเราก็กดโอเคได้เลยค่ะ แล้วก็รออีกนะคะ เราก็จะได้ DEM ออกมานะคะ อันนี้คือ DEM ที่เราได้นะคะ จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเป็นสร้างภาพออโต้นะคะ เป็นภาพตั้งฉากที่มีความละเอียดสูงค่ะ และมีความถูกต้องเชิงตำแหน่งที่สุดค่ะ แล้วก็ไปที่แถบ Workflow ค่ะ Build เราเลือกที่ Build Ortho Mosaic นะคะ พิกัดมันเป็น WGS 84 โซน 47 อยู่แล้วนะคะ เราก็กดโอเคได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้เป็นภาพ Ortho Mosaic มานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือคณะเกษตรนะคะ ต่อไปจะเป็นการเซฟค่ะ แล้วก็ Export ค่ะ แล้วก็ Export ภาพเดิมนะคะ แล้วก็เป็นเลือกเป็น Export นามสกุลไฟล์ TIFF ค่ะ แล้วก็ Export ค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อนะคะ เป็น ต่อไปจะเป็นไฟล์แล้วก็ Export นะคะ จะเป็น Export Auto แล้วก็เป็นไฟล์ ZIP ค่ะ แล้วก็ Save ค่ะ แล้วก็ไฟล์นะคะ แล้วก็ Export ค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ อันนี้คือก็จะเป็นไฟล์ที่เขาทำออกมาให้นะคะ อันนี้คือภาพที่เราทำเสร็จแล้วค่ะ
เราไปตัดก็ได้ ที่เราภาพมาเห็นไหมว่า ภาพที่ดีคือจะเป็นบริเวณ สี นี้ในการเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินม่วงนี้ก็คือ ภาพที่ดีเพราะว่า ภาพมันสวยค่ะ และบริเวณที่ไม่ดี